สวัสดีครับผมจารย์ตี้ครับผม Facebook Party น้ำแฝกนะครับช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม อ่าต้นนี้ครับ ผมใส่ปุ๋ยเกิน ครับผม มื้อนั้นผมสอนน้องวุฒิใส่ปุ๋ยเห็นบ่ครับ ผมใส่ปุ๋ยเกิน เกิดอาการนอกปุ๋ยขึ้น ผมเลยให้น้องวุฒิมาหดน้ำมือละติกมือละติกมือละติกติกน้ำสิบลิตรนะครับ เพื่อยังเพื่อให้การเรียนรู้ของน้องวุฒิได้รู้ว่าวิธีแก้ไขคันยางนอกปุ๋ยขึ้นมามันจะแก้ไขจังไดน้องวุฒิอยู่ใส่ยินอยู่นี่นะครับนี่ อยู่นี่ละมือยังไม่ได้นอนอยู่อยากนอนแล้วว่าสันโอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ยังไม่อยากนอน
เออเนี่ย หดบุติก เฮาสิฮู้ได้จังไดว่ามันฟื้นมาแล้ว
เครื่องติ๊กเลยมื้อนี้
เดี๋ยวฟังก่อน
เมื่อคืนนี้
ฟังกันเฮาสิฮู้ได้จังไดว่ามันฟื้นมาแล้วหลังจากอาการนอกปุ๋ยนอกปุ๋ยมันสิเป็นไปจังไดเป็นจังซี่ครับ เห็นบ่ครับ เป็นจังซี่ครับ
ใบแห้ง
ใบแห้งครับ ใบแห้งโลนเบิดใบครับ เฮามาเบิ่งตรงนี้ครับ ตรงยอดมันนี่บุดมาเบิ่งดีๆเห็นมันแตกบ่
อืมนี่
อย่าไปยุ่งกับมัน
น้อยๆ
คำมันแตกขึ้นมาแสดงว่าอากาศนอกปุ๋ยหายแล้ว
ดอกพูดเนื้อ
อย่างพื้นแม่แต่ก็ยังบ่แล้วได้ต้องหดอีกไอ้ใส่บวงหนึ่งได้นี่
เออมื้อนั้นผมตักใส่คักๆเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบวงน้อยเด้
ใส่
บวงกินข้าวนี่
โอ้ใส่ตื้มอีกวัน
ไอ้มาลากใส่ตืมอีก
ลอยใส่ก่อนอีกลอยใส่หลัง
ลอยใส่หลังตัวละ
โอ้ย สม
ยอมเสียต้นนี้ให้ตัวหู้นะ
โอ้ยสมพอโอ้ยบักหลาเอ้ย
<laughs> ได้ก็บังคับให้ตัวมาหดน้ำ
ครับ
มือละติกมือละติก
เมื่อคืนนี้ใส่
เข้าใจยังว่าการใส่ปุ๋ยเกินขนาด เอ่อความต้องการของต้นยางมันเห็นต้นใหญ่พวกนี้ที่ตัวเห็นนี่
เก่ง เก่งได้
อันตัวใส่เกินนี่ นอกได้มันใส่ได้แค่สองต้นซะสองซ้อนซ่า
วูบได้เหือน
คันเกิดอาการนอกปุ๋ยขึ้นมาการแก้ไขมันที่ยาก เข้าใจปะ
ครับ
เพราะว่าที่สอนในตัวหู้นี่คือตัวต้องหดน้ำมือละติก บ่ต่ำก็สามอาทิตย์
ครับ
ตัวคิดว่าตัวสิเมื่อยบ่
ไหวอยู่
ฮะตัวคิดว่าตัวสิเมื่อยบ่
เมื่อยก็
บ่ฟังเอารถมันบ่ได้หดแต่มองนี่นะเว้ย
เมื่อยก็อดเอา
พุ่นหดพุ่นอะไรไอ้ก็เลยบอกว่ากำนักกำซับกำซาว่าใส่ปุ๋ยอย่าสใส่หลาย ใส่สมพอต้นอ่ะส่วนต้นนี้เนาะส่วนต้นต้นต้นนี้ ต้นนี้ ใส่สองซ้อนซ่า
หมดแล้วนี่ดิ
เออว่าให้ฟัง คือสองซ้อนซ่า ต้นอย่างเออ
ที่มันเป็นเหลี่ยมตัวนี้มันเศร้าเป็นแล้ว
เออนะ มันเป็นเหลี่ยมน่ะตัวนั้นยังเป็นเหลี่ยมคักตัวนั้น ตัวเข้าใจยัง
ครับ
ตัวนี้ใส่สองนะต้นต้นระดับนี้สองซ้อนซ่าขันใหญ่อีหลีพุ่นอืดละลาดอยู่พุ่นพุ่นพวกที่ไอ้ปลูกก้อนโมพุ่น
ครับ
ใส่สามซ้อนซ่า ใส่ในกระบอกนี่
ครับ
หดน้ำนี่เพราะเขาที่ได้ขุดกระบอกหดน้ำอยู่นี่
เพราะฉะนั้นก็ใส่ติ๊กที่คันคันคันบ่มีอัน
เอาถุงพลาสติกมาบุดไว้ กันว่างก็มาใส่ เป็นเรื่องกระถุงดีๆจังหน่อย
ครับ
บุดไว้มันจะเป็นระบบน้ำหยด
หยุดหยุดบ่หยุดแล้วมั้งรุ่นนี้
ตัวจอใหญ่โพดเนาะ
อืมบ่หยุดแล้วมั้งนี่
บ่หยดแล้วบ่เอาไว้ใส่มันก็หยดคือเก่า
มันแตกข้างพร้อม
โอ้เนี่ย ตรงนี้ นี่มาเบิ่งเป็นเหลี่ยมนี่ นี่คือยางขาดน้ำ ขาดน้ำถามว่าเป็นอย่างคือบ่เฮ็ดทันที เอาไว้เห็นเป็นโรงเรียนในน้องวุฒิครับ มันเกิดปัญหาขึ้น น้องวุฒิมันที่จำแปะตายพุ่นละ อย่าเพิ่งไอ้ งามันหลายได้นี่หางาพุ่นวุฒิเดียวเดียว
เริ่มเริ่มกระลอกกระแลก
หางา ต้องตัดออกงาหนึ่งได้นี่วุฒิ
เอางานผสมบูรณ์ออกงานนี้
บ่ งานี่แหละสมบูรณ์ ต้องตัดงานี่ออก คันงาหลายเนี่ยยามลมมามันเตียนนั่น ลมแล้วนี่เบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง นี่ครับคือยางขาดน้ำเจ้า ตัดมาได้ต้องไปตัดตอนฉีดยาฆ่าเชื้อรา เบิ้งเบิ้งมาเบิ้ง ไอ้ไอ้คลิป นี่คือยางขาดน้ำ ต้องหดอีก
ลำต้นจอย
บ่มันที่แห้งมันที่เหี่ยวแห้งเห็นบ่นี่คือยางขาดน้ำนี่เห็นบ่ ร่างขาดน้ำเห็นบ่ นี่คือลักษณะการเบิ้ง
<coughs> หดหดใส่อยู่เด้มือเสานี่
เออกระหดกระดีหั่นละ สังเกตเบื้องต้น
จำได้ทุกต้น
สมบูรณ์เป็นยังที่ เห็นบ่
ครับ
ตัวเลี้ยงกับไอ้ต้องเข้าใจนะวุฒินะ
ครับไม่ได้หดนี่ต้นนี้
เห็นบ่หุ่นตัวเบื้องปลายมันหุ่นเห็นบ่
ครับ
ถึงเวลานี้เขาต้องมาขุดดินใส่ ขุดใส่นี่อย่างใส่ ตัวนี้ใส่ต้องต้องใส่สองกระบอก อย่าลืมแบกไม้ไปไอ้เด้อแบกก่อนเด้อไปไปไปเรื่องไม้ก่อนเอาแค่นี้นะครับขอตัด
พวกหางา
ก่อนพ่อผมจะได้ตัดไม้ครับ มื้อนี้เป็นมื้อ
พวกพวกหางาต้องตัดออกมันบ่
อื
โอ้ผมนี่หกเลย